สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ สวัสดี FC ทุกท่าน เอ้า สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
กระโดดจ้า
สุกมากคันเร่งเรือ
ฟืดป่ะ อ๋อ นี่ครับ โคเสียเปาครับ โอ้ นี่ครับ ได้ข่าวว่าออกงานแล้วครับนี่ ออกงานแรกแล้ว เดี๋ยวต้องสอบถามว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนเครื่องนี่แห้งกริบเลย นี่ไม่แน่ใจว่าทำยังนะครับนี่ น่าจะยังไม่ได้ทำนะครับ คันนี้นี่มีลายแยกนะครับนี่ เคยไปทำงานอยู่ที่บ้านกรวดนะครับคันนี้ สิเปาทำแอร์ยังนี่ ทำแอร์ยัง โอ้ อะไรจะทำเสีย
ยืมตังค์เตรียมเมี่ยมก่อน
<laughs> นี่ครับ ตอนนี้ก็ คนขับก็เช็คครับ เช็คความเรียบร้อยไว้ ถึงเวลาลุยงานก็จะได้ออกเลยครับ
ฮะ
แรงเลย
โอ้สมบูรณ์ลึก
ครับ นี่ครับ คู่แฝดของป๋าตุงครับคันนี้ เอ้าสติกเกอร์ โอ้ เสียชาติครับมาแล้ว เดี๋ยวจะเอาสติกเกอร์มิ้มล้อเหล็กมาปิดบ้างนะครับ กำลังสั่งอยู่กำลังสั่ง <laughs> หรือมั่วหรือนู้ คู่แฝดป๋าตุงครับไงคันนี้ แต่ตัวจะใหญ่กว่านะครับว่าเป็น120นะครับ ส่วนของป๋าตุงนี่จะเป็น100ครับ เป็นยังไงบ้างครับ ระบบเป็นยังไงบ้างระบบ
ระบบหลวมครับ
ต้องให้ช่างมาจูนใหม่เนาะ
ครับผม
ต้องให้ช่างมาตั้ง pressure ใหม่ เพราะว่ายังไม่เข้ามือเท่าไหร่นะครับ ปั๊ม K3V ครับนี่ น่าจะเป็นงานเกาหลีครับ ปั๊มตัวนี้ น่าจะไม่ใช่ของญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าสีนี้ส่วนมากจะเป็นของเกาหลีครับ เสียเปามันเธอเอไอ้บอเลยเนาะยับแล้วเนาะ โอ้ เนี่ยไฮดรอลิกขมเอาตรานี่ไฮดรอลิก เสียเปาถ้าไฮดรอลิกขมเอาลาเลยเหรอ
ខ្មៅ
วัด
តែពេលប្រើការវាខ្មៅទៅ
โอ้บัตรเธอบัตรประกาไปขมเอาเลยบ่
បាទ
เวลามาปีก้นถังบ่
បាទ
นี่ปกติลาเจี๊ยแต่นี่น้องทรายนี่
ពេលគឺវាក្តៅវាខ្មៅ
อ๋อ
តាម
แสดงว่าถ้าเวียตกตะกอนนุ่งกรอมบ่
គឺនៅតាមซ้ายมันย้อนกลับ
คันนี้นี่เอามา 46,000 นะครับ สภาพโดยรวมนี่ถือว่าโอเคนะครับคันนี้นะครับ สีก็ทำมาใหม่ครับ ปกตินี่ ส่วนมากจะเป็นสีเหลืองนะครับ มาร์คทูนี่จะเป็นสีเหลือง คันนี้จะมีลายเจาะนะครับท่านใดที่ต้องการงานนะครับงานแบบว่าต้องใช้ลายเจาะนะครับ ติดต่อมาได้นะครับมีหัวเจาะนะครับ คันนี้นี่มีหัวเจาะ รับหรือตึกนะครับทุบตึกนะครับ ท่านใดสนใจครับหรือพื้นปูนนะครับสนใจก็ติดต่อมาที่มิ้มล้อเหล็กได้เลยครับ จะมีหัวแยกนะครับจะมีหัวแยก หรือว่าหัวเจาะปูนนะครับ หัวกระแทก <laughs> หัวแยกนี่แหละ <laughs> เสียเปานี่ มีทั้งรถเกี่ยวมีทั้งแมคโครนะครับเสร็จจากงานรถเกี่ยวก็จะขึ้นแมคโครต่อนะครับ ได้ข่าวว่างานเยอะมากเลยครับ จะต้องมาอาศัยบารมีเสียเปาแล้วครับนี่วิ่งปีหน้านี่ <laughs> ส่วนรถเกี่ยวก็จอดแล้วเข้าอู่เป็นที่เรียบร้อย อีกวันสองวันก็จะออกเกี่ยวอีกครับนี่ เพราะว่า ข้าวช่วงนี้นี่ยังไม่สุกเต็มที่นะครับ งานก็มีประปรายนะรถเกี่ยว โอเคครับขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับชมนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ